วัยรุ่นตกปลา แม่น้ำปัตตานี ใช้เหยื่อเอ้านั่นไงไงมันคืออะไรเนี่ยติดแล้วเหรอ
ติดแล้วติดแล้ว
เอาจัดไป นี่ครับพี่น้อง เออเห็นไหมวัยรุ่น
ตัวใช้ได้เว้ย
วัยรุ่นตกปลา
ตัวใช้ได้เว้ย ใช้ได้ใช้ได้นะ
เออ วัยรุ่น ลุ่มน้ำปัตตานีตกปลาบนเรือประมง ที่ท่าเรือประมง แม่น้ำปัตตานีครับดูซิว่าได้ปลาอะไร กำลังเย่อกันพอดีนะครับ
น่าจะกดลายครับตัวนี้
น่าจะกดไลน์
มาแล้ว
ดูครับดู โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ย
เอานี่ เหยื่ออะไรครับ
ปลาหมึกครับผม
เหยื่อปลาหมึกสด
ตัวใหญ่
ดูผลงานครับ
ได้แล้ว
โอ้ตัวใหญ่พอสมควรครับ ปลากดลาย
สวยสวยสวย
ก็วันนี้ได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ
ဒီ ကိစ္စလိုက် အပြည့်မှကြီးကြီးပဲ
แปดแล้วครับผม
แปดตัว โอ้นี่ครับ วัยรุ่น วัยรุ่นท่าเรือ ประมงแม่น้ำปัตตานี ตกปลายามค่ำคืน บนเรือประมงครับ
ကဲရတယ်ကဲကြည့်လိုက်ငါးများနဲ့ဂိတ်ဆော့နေငါးများငါလည်းကြိုက်နေတကယ်ကြီးငါးများကျွန်တော်ဂိတ်ဆော့
ดูแม่น้ำปัตตานียามค่ำคืนครับ
များသူဘဲပြင်းမယ်ဒီကောင်
ตายนะ
ที่เห็นไฟอยู่นั้นก็คือ ไฟจากสะพานสูงแล้วก็ไฟจากเรือประมงที่อยู่ริมแม่น้ำ
ဘယ်ကောင်ဘဲပြင်းနေ
ปัตตานีครับ
โดนโปแล้ว
ด้านนี้ไปทะเลอ่าวไทยครับมืดมิดสนิทครับตอนนี้
ခေါင်မိုး ပေါ်လာမလို့ပြင်းနေ
นี่เรือประมงขนาดใหญ่ครับ
တေး ကြတော့ခေါင်မိုးပေါ်ကတလို့
สองลำจอดซ้อนกัน นี่ครับผลงาน ปรากฏ ลายกับปรากฏทะเล นี่เรือประมงนะครับขนาดใหญ่นี่เขาเรียกว่าเก๋งเรือนะครับ ชาวเรือประมงก็จะกินอยู่หลับนอนบนเรือนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ